คุณผู้ชมผู้ติดตาม Facebook Fanpage New 44 Thailand ทุกท่านนะครับ ผู้ชมวันนี้อยู่กับแอดมินคอปเตอร์ที่อาคารมณียานะ ซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่ทางฝั่งคุณศิริกัญญาตันสกุลนะครับ รองหัวหน้าพรรคและก็แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคประชาชนจะให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่เมื่อวานนี้พรรคเพื่อไทยได้มีการเปิดนโยบายแจก 9 ล้านบาท 9 คนทุกวันนะครับคุณผู้ชมหากได้เป็นรัฐบาล ซึ่งในฝั่งคุณศิริกัญญาที่เรียกว่าเป็นทีมเศรษฐกิจของพรรคประชาชนเนี่ยมองเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรกันบ้างนะครับผู้ชมเดี๋ยวไปรอติดตาม
ที่สองก็คือว่าเราจำเป็นที่จะต้อง ใช้ทั้งกลไกของภาครัฐแล้วก็กลไกตลาดในการที่จะทำให้ผู้ที่ก่อมลพิษนี่เป็นผู้จ่ายหลายๆมลพิษที่มันเกิดขึ้นนะคะที่คนตัวเล็กตัวน้อยต้องทนทรมานเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นฝุ่นพิษนะคะแหล่งน้ำเสียต่างๆนะคะหรือว่าการปนเปื้อนสารโลหะหนักมาใน แม่น้ำกกแม่น้ำสายเนี่ยคนที่จะต้องทนทุกข์ทรมานเนี่ยไม่ใช่คนที่เป็นคนก่อมลพิษทั้งสิ้นนะคะเราก็เลยต้องทำยังไงที่จะสร้างกลไกเหล่านี้ผ่านทั้งกฎหมายแล้วก็ตลาดทำให้ผู้ก่อมลพิษต้องเป็นผู้จ่าย เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของการที่จะให้ประชาชนแล้วก็ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการตัดสินใจมากขึ้นนะคะเพราะว่านั่นแหละค่ะคนที่จะต้องรับมลพิษเนี่ยมักจะไม่ได้อยู่ใน วงอำนาจในการตัดสินใจในครั้งใดเลยนะคะรวมไปถึง เวลาที่ได้รับผลกระทบเนี่ยก็ยากที่จะ ได้รับการเยียวยาแก้ไขได้อย่างทันท่วงทีดังนั้นเนี่ยต้องให้ ชุมชนแล้วก็ประชาชนเข้ามีส่วนร่วมให้ได้มากที่สุดในกระบวนการตัดสินใจค่ะก็เป็น หลักใหญ่ใจความทั้งหมดของนโยบายสิ่งแวดล้อมแต่ว่าในรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยววันนี้ก็จะมีการเปิดในรายละเอียดกันต่อไปค่ะ
หลายๆรัฐบาลที่ผ่านมามักจะพูดเรื่องในพื้นที่ภาคเหนือครับฝุ่นควันจะต้องไปประสานงานกับต่างชาติที่เพื่อนบ้านเราด้วย ทางพรรคประชาชนมีนโยบายอย่างนี้ไหมครับ
ค่ะจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่เราก็พูดมาตั้งแต่62นะคะ66นี่ยิ่งชัดเจนว่าเราก็ ยิ่งมี เรียกว่ารายละเอียดที่ชัดเจนเกี่ยวกับแผนการที่จะทำยังไงที่จะต้องไป คุยกับทางอีกฝั่งหนึ่งนะคะโดยที่การคุยเนี่ยจะไม่ใช่แค่การคุยระดับรัฐต่อรัฐนะคะเพราะว่าเราก็ทราบกันดีว่าเมียนมาก็มีปัญหา อยู่ภายในนะอาจจะยังไม่มีอำนาจเต็มในการที่จะไปสั่งให้ใครทำอะไรเนี่ยแต่ว่าคนที่นำเข้านะคะโดยเฉพาะบริษัทขนาดใหญ่ที่นำเข้าพืชที่มันมีการเผาแล้วส่งผลกระทบมาที่ประเทศไทยเนี่ยต้องเป็นคนที่จะต้องรับผิดชอบในการที่จะมีกฎเกณฑ์เพิ่มเติมนะคะในการคัดกรองพืชต่างๆผลผลิตสินค้าเกษตรต่างๆที่มีการเผานะคะซึ่งก็เข้าใจว่าการผลักดันของเราเนี่ย ใช้เวลาประมาณ2ปีกว่าๆเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็เริ่มที่จะมี การตอบรับจากทางกระทรวงพาณิชย์มาเรียบร้อยแล้วว่าจะมีการสร้างหลักเกณฑ์ที่จะบล็อกสินค้าที่มีการเผาจากประเทศเพื่อนบ้านค่ะ
เมื่อวานนี้พรรคเพื่อไทยเปิดนโยบาย9เศรษฐี9คน เป็นยังไงบ้างครับมองแล้ว
อาจจะไม่เกี่ยวโดยตรงกับสิ่งแวดล้อมนะ <laughs> แต่ว่าก็จริงๆมันก็จะมี2ส่วนส่วนหนึ่งที่ แจกให้กับคนที่มีใบเสร็จใช่ไหมคะอันนั้นก็ต้องบอกว่าก็ใกล้เคียงกับนโยบายหวยใบเสร็จของเรามากแต่ว่าเราทราบดีว่ากลไกการสร้างแรงจูงใจให้ SME เข้ามาอยู่ในระบบภาษีเนี่ยมันไม่ได้จบแค่ให้เขาออกใบเสร็จแต่ว่ากว่าจากออกใบเสร็จไปสู่การออกแบบเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็ต้องทำงานกันต่อเนื่องยาวนานต้องมี ecosystem มีระบบนิเวศที่จะทำให้ SME เนี่ยเติบโตต่อได้นะคะดังนั้นเราก็คิดมาเป็นกระบวนการขั้นตอนทั้งสิทธิประโยชน์ทางภาษีต่างๆนะคะที่จะต้องจ่ายลดลงนะคะมีกลไกที่จะให้ขอสินเชื่อในราคาถูกได้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำนะคะหรือไม่ก็เป็นเงินกู้ฉุกเฉินที่ใช้ข้อมูลจากการเดินบัญชีผ่านโครงการหวยใบเสร็จนี่แหละนะคะในการที่จะปล่อยกู้รวมไปถึงพอถึงระดับที่จ่ายแวตแล้วก็สามารถที่จะขอแวตคืนนะคะเป็นคูปองแวตรีเบทเนี่ยกลับมาเพื่อใช้ในการยกระดับธุรกิจต่อได้อีกดังนั้นเนี่ย เรายังไม่เห็นรายละเอียดต่อเนื่องนะว่านอกจากแจก POS ฟรีเนี่ยมันมีอะไรต่อเนื่องเพื่อทำให้ SME อยากที่จะเข้ามาอยู่ในระบบเพิ่มด้วยนะคะ ก็เป็นความคล้ายแต่ว่าไม่เหมือนกันสักทีเดียวนะคะส่วนที่เหลือเนี่ยนะคะ มีแจกเกษตรกรผู้สูงอายุอะไรต่างๆเนี่ยจริงๆก็ไม่แน่ใจว่าจะให้มาลงทะเบียนอะไรเพราะคิดว่าเกษตรกรในประเทศเนี่ยก็มีการลงทะเบียนมากันค่อนข้างครบถ้วนแล้วเนื่องจากว่าต้องใช้ในการรับเงินอุดหนุนจากทางรัฐค่ะแล้วก็ ที่เหลือเนี่ยมันเหมือนเป็นการ หาเหตุให้แจกเงินล้านมากกว่าค่ะ
ถ้าดูจากงบประมาณจะเพียงพอสำหรับการแจกเงินล้าน
เอาจริงๆถ้าพูดในแง่ของงบประมาณไม่ได้ใช้เยอะนะคะ ไม่ได้ใช้เยอะเลยก็คือทั้งโครงการได้ใช้ปีละประมาณแค่ 3,000 กว่าล้านแต่ว่าประสิทธิภาพประสิทธิผลของโครงการมากกว่านะคะว่าคนที่ได้รับประโยชน์เนี่ยมีแค่ประมาณ 2,000 รายต่อปีนะคะแล้วก็ ถ้าโอกาสที่มันจะถูกเนี่ยมันน้อยมากๆเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ช่วยสร้างแรงจูงใจให้คนอยากที่จะเข้ามาอยู่ในระบบก็ได้ค่ะ
อย่างพูดถึงเรื่องหวยใบเสร็จเห็นว่ากกต.เชิญนโยบายฝ่ายนโยบายของพรรคประชาชนเข้าไปชี้แจงด้วยครับ
ค่ะจริงๆเข้าไปชี้แจงในหลายเรื่องนะคะเราก็ต้องบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราส่งเร็วนะคะกกต.ก็เลยเชิญเร็วแล้วก็มีคำถาม ค่อนข้างเยอะนะแล้วก็มีการตอบคำถามด้วยวาจาในให้กับทางคณะกรรมการแล้วก็มีการส่งข้อมูลเป็นลายลักษณ์อักษรตามไปด้วยนะคะซึ่งก็เป็นไปได้อย่างค่อนข้าง เรียบร้อยดีนะคะแล้วก็ไม่ได้มีคำถามต่อเนื่องอะไรที่ตอบไปแล้วเนี่ยก็ถือว่าเคลียร์นะคะแล้วก็ยังได้รับคำชมนะคะไม่ใช่จากอาจารย์วีระซึ่งเป็นหนึ่งในคณะกรรมการแต่ว่าคณะกรรมการท่านอื่นๆก็ชื่นชมว่าทำมาได้อย่างละเอียดแล้วก็เป็น format ที่สามารถที่จะนำให้พรรคการเมืองอื่น นำไปทำตามได้ด้วย
ที่ไหนอีกเรื่องนึงครับเรื่องพรรค มันมีคนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของกรณีคุณไอซ์กับท่านเสรีพิสุทธิ์ตอนนี้ได้มีการพูดคุยกับคุณไอซ์ไปบ้างไหมครับ
ยังไม่ได้มีโอกาสที่จะได้พูดคุยกับคุณไอซ์นะคะแต่ว่า ก็ต้องบอกว่าก็เข้าใจทั้งสองฝั่งนะคะเราก็คงอยากที่จะเห็น ผู้น้อยนะคะมีสัมมาคารวะนะคะแต่ว่าดิฉันก็เข้าใจคุณไอซ์เหมือนกันดิฉันเองเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นนะคะในเหตุการณ์ที่คุณเสรีพิสุทธิ์พูดเรื่องของการที่จะให้เราออกจากการ ร่วมรัฐบาลในวันนั้นนะคะอันนั้นนะก็เข้าใจความรู้สึกของทั้งสองฝั่งค่ะ
แต่มันต้องเรียกมาคุยกันหรือว่า
ก็ยังไม่ได้ถ้ามีโอกาสจะพูดคุยกันค่ะ
แต่มันก็การวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างรุนแรงเหมือนกันว่าคุณไอซ์ดูเหมือนกับไม่ได้ค่อยสนใจกับผู้ใหญ่
อ๋อค่ะ
โอเค ขอบคุณครับ พี่หมายไป
CNA ต่อ
ก็เป็นบรรยากาศที่ทางฝั่งคุณศิริกัญญาตันสกุลนะครับทีมเศรษฐกิจพรรคประชาชนและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอีกท่านของพรรคประชาชนเนี่ยมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชมก็นี่เป็นบรรยากาศทั้งหมดในวันนี้ที่ได้มีการเสวนาเรื่องเศรษฐกิจนะครับของทางฝั่งขออภัยคุณผู้ชมที่ก็นี่ก็เป็นบรรยากาศในวันนี้นะครับที่ได้มีการเสวนาเรื่องสิ่งแวดล้อม แล้วก็เรื่องความคิดเห็นของพรรคประชาชนนะครับคุณผู้ชมเป็นช่วงสั้นๆเนาะแล้วเดี๋ยวคุณศิริกัญญาเขาจะมีการไปหาเสียงกันต่อนะครับคุณผู้ชมก็ต้องรอติดตามว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง รวมถึงหลังจากนี้จะมีพรรคการเมืองไหนที่จะเข็มเขี้ยวหาเสียงกันบ้างก็ต้องรอติดตามนะครับผู้ชมส่วนวันนี้แอดมินคอปเตอร์ก็อาจจะขออนุญาตยุติสัญญาไลฟ์เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Facebook Fanpage New 44 Thailand และ YouTube TikTok ของ New 44 Thailand นะครับผู้ชมขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับขอบคุณครับ